คันนี้ก็จะเป็น 6 ล้อนะฮะ NMR 130 ปี 65 นะ คันนี้ใช้ไป 2,000 ฟโลนะฮะพร้อมตู้สแตนเลส3เมตร30นะฮะ สวยๆนะ เหมาะมากนะฮะกับโรงน้ำแข็งนะเอกการันตีเลยนะ สวยๆเลยนะ อ่ะเปิดชมภายในตู้กันนะเดี๋ยวเราไปดู4ล้อกลางนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่สนใจจะนำไปต่อยอดธุรกิจนะคันนี้เหมาะมาก กับส่งน้ำแข็งนะสวยๆนะ เพราะคันนี้เอกต่อตู้ใหม่ให้เลยต่อที่เราเลยนะฮะ สวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวเอกพาชม4ล้ออีกคันหนึ่งนะ คันนี้ก็จะเป็น4ล้อนะ NLR 130 คันนี้ปี 64 นะวิ่งไป 120,000 โลสวยๆอีกหนึ่งคันนะเหมาะมากสำหรับโรงน้ำแข็งนะเอาไปทอยส่งน้ำแข็งในเมืองนะ คันนี้เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะ ทั้งสองคันเลยนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะจะนำไปต่อยอดธุรกิจนะ โทรมาสอบถามเอกได้เยอะจะเอาทั้งคู่เดี๋ยวราคาคุยกันไม่ใช่ปัญหาราคานะสำหรับเอกแล้ว เน้นคุณภาพเป็นหลักนะแล้วราคาคุยทีหลัง นะเพื่อนๆสนใจคันไหนก็โทรมานะเอกมีเลือกให้เลือกหลายคันหัวลงหัวลาก นะหรือ6ล้อ10ล้อลองโทรมาสอบถามเอกได้นะ สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะหรือคอมเมนต์มาได้อยากได้รุ่นไหนแบบไหนเดี๋ยวเอกตอบให้นะ วันนี้เอกก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ